อ่าสวัสดีครับ ก็มาลองหน้างานใหม่ครับ หลังจากตั้งปากตั้งหนวด ไล่รอบใหม่ โอ้ยยังเหนื่อยใจกับลูกพี่อยู่ครับ กินยังกินไม่เป็นเลยอ่ะ ลงหน้าแรกครับ ลงหน้าแรกเรากินนี้ ข้าวมันล้มมันหน้าไปนู่น ล้มหน้าไปนู่น เราจะไปกินอย่างนั้นไม่ได้ครับ นู่นมันเอาขวาเข้าไปวนไปฝั่งนู้นมันไม่ได้ครับ เพราะว่าลมลมมันมาทางนี้ ถ้าเราเอาขวาเข้าฝั่งนู้นแล้วกินขวาเข้าอ่ะ ลมมันจะตีขี้มาถมข้าว แล้วกินลายสวน กินลายสวนข้าวมันก็ต้องหนาครับนี่ นี่ข้าวมันล้มไปข้างหน้าเนี่ยมันไปข้างนู้น มันต้องอ่านให้เป็นครับ ก็เลยต้องวิ่งมาบอกลูกพี่ ก็คือเรากินสุดเราก็ต้องเอาซ้ายเข้ามาฝั่งนี้ครับ เราไม่ต้องไปสนใจหัวฝั่งนู้น แล้วเราวนไปนู่น แล้วค่อยกินตีนหัวงานมาอีกกินด้านหัวน่ะ กินหักหลังเข้า เราต้องเข้าใจรถด้วย เข้าใจลายที่ข้าวมันล้มด้วย ต้องอ่านงานให้เป็นข้าวมันเกี่ยวยากครับ ที่นี่ถือว่าที่สุดแล้วครับ เกี่ยวยาก แล้วยิ่งเป็นข้าวล้มครับ ต้องดูอาจารย์ครับเห็นไหม ดูอาจารย์ครับ นี่อาจารย์เขาจะกินลายหักหลังมาเขาจะกินลายหักหลัง แล้วก็จะสวนด้านนี้เขาจะสวนไปครึ่งปาก แล้วเขาก็จะกินกินเต็มปากมาฝั่งซ้ายนู่น เขาจะกินมาอย่างเงี้ย มันจะกินอย่างนี้ไม่ได้ครับ ก็ต้องสอนกันไปครับ ต้องอ่านให้เป็นครับ ไม่ใช่ว่าเขาวิ่งไปยังไงเขาเปิดหน้าไปไงวิ่งตามเขามันมันไม่ได้ครับ ก็คือเขาไปแหละ ที่จริงอ่ะเขาไปด้านนี้อ่ะเขาต้องสวนกลับมาด้านนี้ แต่ว่ามันมีสองคัน มันมีสองคัน เขาก็ต้องเผื่อคันนี้ เขาก็เลยต้องจำใจสวน กินสวนนะกินสวนลวงเต็มหน้า นี่มันจะผ่านไหมเนี่ย เด็กใต้ครับ เด็กใต้ ไปอยู่ขับอยู่ใต้มาก่อนลองดูครับ ลองดูก็ต้องค่อยสอนกันไปครับ หนึ่งหนึ่งถ้าไม่เก่งก็พร้อมที่จะเติมเต็มรับฟัง รับฟังคนเขาเก่ง แล้วก็ คนขับเก่งๆเขาขับ เราต้องขึ้นดูแล้วก็ยืนประกบครับ นี่ก็ คือการเริ่มต้นการเรียนรู้ครับ ถ้าใครคิดว่าตัวเองเก่งก็เก่งที่สุดก็อยู่ไหนไม่ได้ครับ มันน้ำมันเต็มแก้วแล้วครับ มันเติมเต็มอีกไม่ได้ครับ นี่อย่างนี้มันก็ต้องกินมาสักครึ่งหนึ่งกินสักครึ่งหน้า ใครกินเต็มปากก็อัจฉริยะครับ แล้วกินครึ่งหนึ่งก็ต้องเผื่อขี้ตัวเอง ก็ต้องฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวมาดูว่า จะผ่านหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ลากขี้มาด้วยเหรอเห็นไหม เข้าใจคำว่ากินครึ่งไหม กินครึ่งไม่ใช่ว่านั่นแดกขี้ตัวเองเข้ามาอีกครับ มันต้องดูด้วยนะครับ คำว่ากินครึ่งปากไม่ใช่ว่ากินครึ่งหนึ่งเราก็วัดครึ่งแล้วก็มาแดกขี้ตัวเองมันก็ไม่ได้ครับ กรรไกรมันตัดไม่ได้ครับ มันตัดฟางที่ป่นแล้วไม่ได้ ดูอาจารย์เห็นไหมอาจารย์อาจารย์กิน นี่คือลายที่หมูที่สุดนะครับลายหักหลังเข้าแล้วก็กินเต็มปากได้ นี่รถจะดีไม่ดีมันไม่เท่าไหร่นะครับมันขึ้นอยู่กับคนขับคนปรับจูนคนสอน เนี่ยพันโม่ พันโม่เนี่ย พันมีหลายแบบนะ พันขึ้นอยู่กับคนกิน คนเกี่ยวการลำเลียงข้าวเข้าปาก การตั้งหนวด มันก็มีหลายอย่าง เดี๋ยวจะให้อาอาจารย์บอยขึ้นมาขับ อา <laughs> จารย์บอยจะมาขับช่วยครับ ต้องให้คนเก่งๆขับให้ดูครับไม่งั้นน้องก็ไม่เข้าใจหลักการครับ ผมละหมดสิทธิ์เลยผมอยากแปลง control กลับมากเลยครับเกรงใจเขา เหมือนมาทำงานร่วมเขาแล้วตัวเองไปไม่ได้อย่างเงี้ย แล้ว control มันอยู่ขวาแล้วไหนเห็นไหมมันแดกขี้ตัวเองทำไมนะเห็นไหม มันกินครึ่งได้แต่ไม่ใช่มันมาแดกขี้ตัวเองอ่ะ โอ้ยเนาะ เออก็แดกขี้ขึ้นไปเอาเห็นไหมนะ ตาย คำว่าครึ่งมันไม่ใช่ว่าจะครึ่งตลอดนะ เกี่ยวข้าวล้มมันมันยากมันมีหลายอย่างครับมันต้องดูทางลมหน่อยเห็นไหมมันตัดไม่ได้นะ มันไปไม่ได้เดี๋ยวจะให้อาจารย์เขามาขับให้ดู กินเยอะกินยาวหน่อยนะมันไปไม่ได้นะ เออ แล้วก็แดดช่วงเช้าจะอีกแบบหนึ่งนี่ตอนนี้แค่สามโมงเช้าครับสามโมงกว่ายังยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเจอแดด แดดสักห้าโมงเช้าเที่ยงนี่ ก็จะกินไปอีกคนละเรื่องครับก็จะตัดขาดมันไม่เหนียวอย่างเงี้ย เนี่ยกินมันต้องยกชงครับมันไม่ใช่ว่าปากเข้าแล้ววางแช่มันไม่ได้ครับ เนี่ยมันมันจะว่าสไตล์วางปากแช่ กินแล้วเราต้องยกมันกินได้เดี๋ยวหนวดมันชงเข้าเองครับ เนี่ยฮะมันแดกขี้ตัวเองเข้าไปด้วย มันกินเยอะไปครับเนี่ย นะฮะ จังหวะมันกินได้ไม่ใช่ว่าเราจะวางปากเสมอครับ เราต้องเลี้ยงยกธงขึ้นอีกนะ ผมมาแรกๆเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ ต้องให้อาจารย์เขาสอน เนี่ยแล้วน้องมันเกี่ยวสะอาดเลยอ่ะมันกลัวไงกลัวเขาว่าไง กลัวว่าเกี่ยวไม่ดีเกี่ยวไม่สะอาด เนี่ยยังไม่ผ่านเกี่ยวอย่างนี้ยังไม่ผ่านครับ เดี๋ยวต้องเรียนรู้อีกหน่อย มันไปไปได้ครับแต่ว่ามันช้า แล้วรถมันแดกน้ำมันด้วย เดี๋ยวมาดู การกินของอาจารย์กบ ดู ดูอาจารย์กบกิน นี่คือเทพสุดแล้วครับชั่วโมงบินยี่สิบกว่าปีครับ สามสิบปีแล้วมั้ง นี่ อาจารย์ก็ยังมีบ้างต้องถอยอ่ะแต่ว่าดูดูอาจารย์กินเต็มปากเลยนะ ดูอาจารย์กินเนี่ยเห็นไหม แล้วแล้วดูดูฟางที่ออกตูดนะอันนี้กินกินครึ่งหน้าแต่ฟางที่ออกตูดดูเยอะ คือกินเยอะไป ดูอาจารย์กินเนี่ยเห็นไหม มันมาฝึกงานครั้งแรกแล้วมาเจอกระดูกเลยครับมันไปไม่เป็นเลยครับที่จริงรถคนมันต้องสัมผัส control ให้ได้ก่อนล่ะ แล้วค่อยเกี่ยวข้าวยืนให้คล่องก่อนล่ะ แล้วต้องเกี่ยวข้าวล้มมะลิ แถวบ้านให้เป็นก่อนนี่มามาลองรถครั้งแรกนะมาเจอกระดูก มาเจอแปลงเกี่ยวยาก เนี่ยอาจารย์ก็ยังยกเหมือนกันครับ แต่ว่าเขาก็ไปได้ เนี่ย ดูต่างกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองรออาจารย์บอยอาจารย์บอยมาขับให้ครับอาจารย์บอยไปเอารถอยู่ เอออาจารย์เยอะครับถ้าขับซ้ายผมขับได้คนเดียวอ่ะ